สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำการเซตค่าพารามิเตอร์ การ forward reverse ที่ตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ของอินเวอร์เตอร์รุ่น DLB1 นะครับอ่าขั้นตอนแรก เดี๋ยวผมจะไปที่พารามิเตอร์ พี เจ็ด นะครับ กด mon หนึ่งครั้งครับอ่าตอนนี้อยู่ที่พารามิเตอร์ พี เจ็ด อยู่แล้ว กด enter หนึ่งครั้ง ไปที่พารามิเตอร์ พี เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ากด enter เพื่อยืนยันค่า อ่าค่าโรงงานจะเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวแต่ถ้าเป็น forward reverse จะอยู่ที่พารามิเตอร์สองครับ อ่าเมื่อถึงพารามิเตอร์สองแล้วเรากด enter อ่าโอเค ก็คือตอนเนี้ยถ้าปุ่ม dir ยังไม่ยังไม่ยังไม่ขึ้นอ่ะจะจะเป็น forward อยู่ อ่าถ้าปุ่ม dir ขึ้นจะเป็น reverse นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าผมจะกด run นะครับเดี๋ยวดูที่ตัวมอเตอร์ อ่า อันนี้จะหมุน forward เดี๋ยวผมจะหยุดดู อ่า เดี๋ยวผมจะกด ปุ่ม dir นะครับ ไฟ dir จะโชว์ ตอนนี้จะเป็น reverse นะครับ อ่า โอเค ก็คือ dir ก็จะแสดงสถานะ forward reverse นะครับ ก็คือถ้ามีถ้ามีไฟโชว์จะเป็น forward ถ้ามีไฟโชว์จะเป็น reverse นะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นการสั่งงานจากภายนอกครับ เดี๋ยวเรามาดูพารามิเตอร์นะกันนะครับ อ่า ไปที่พารามิเตอร์ พี ศูนย์ นะครับ กด mon หนึ่งครั้งครับ อ่า พี ศูนย์ เสร็จแล้วกด enter ไปที่พารามิเตอร์ พี ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ จะเป็นพารามิเตอร์สั่งงานจากภายนอกครับ อ่า กด enter เพื่อยืนยันค่าของค่าโรงงานจะเป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้จะเป็นการสั่งงานจากภายนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ wiring กันนะครับ ดี ไอ หนึ่ง จะเป็น forward นะครับ อ่า ดี ไอ หนึ่ง จะอยู่ตรงนี้ อ่า ดี ไอ หก จะเป็น reverse นะครับ อ่า เดี๋ยวเรา อ่า จากการทดลองนี้เรา wiring มาไว้ที่แผงการทดลองเรียบร้อยนะครับ ดี ไอ หนึ่ง กับ ดี ไอ หก นะครับ อ่า ตอนนี้ของเราต่อ ดี ไอ หนึ่ง กับคอมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสั่งงานกันนะครับ อ่า คืออันนี้จะเป็นสั่งงาน ที่ ดี ไอ หนึ่ง กับคอมครับ จะเป็น forward อ่า ต่อไปผมจะย้ายมาที่ ดี ไอ หก นะครับ ดี ไอ หก จะเป็น reverse ตอนนี้จะเป็น ดี ไอ หก กับคอมนะครับ อ่า นี่จะเป็น reverse อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อันนี้จะเป็น forward นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น reverse อ่า ผมขอจบการเสนอ แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ